ครับนั่นก็คือพิธีการในสนามนะครับรวมถึงการครับคุณสมศักดิ์อสมาที่ซึ่งเสียชีวิตไปนะครับรองประธาน
ครับ
รองประธานของบริษัทไทยพรีเมียร์ลีก
กับสมปองสอเลบครับ ไปย้อนดูกันเลยครับไฮไลท์ต่างๆครับ นี่คือจังหวะแรกนะครับโบคุโดวิชครับยิงซ้ำโดยสมปองขึ้นนำ 1-0 นาที ใช้ศีรษะแต่งบอลไปด้านหน้านะครับแล้วก็กดด้วยซ้ายครับสมปองสอเลบครับตามมาซ้ำ
วัง นันทวุฒิยัดเข้าในมาเข้าเหลี่ยมขวาอัศวินลองยิงตรงนี้ครับโอ้โห สุดยอดครับ โอ้โห ไม่ใช่อัศวินครับกันใหม่
ดูนะครับยิงตรงนี้นะติดไซก้อยครับแล้ว เรียบร้อยเลยครับ
โอ้โห บอลมันลอยมาแบบกะทิศทางยากครับขวาของอันไม่ได้กาสมี่มีเหลืองติดตัวแล้วนะครับ ภูวนาถเปิดมาได้บอล 2-1 ครับนาที28ครับทัวซี่ยาเฮอร์มัน
มาดูภาพช้ากันเลยนะครับยืนเน่งๆเลยครับโอ้โหแล้วคิมไปถลำที่ตัวแรกนะครับแต่ไม่มีใครติดเขาเลยครับขึ้นเน่งๆ โอ้จะโอ้โห
เรามายืนอยู่ใกล้กันซะด้วยครับ เล่นไปแล้วครับไพฑูรย์เคาะมา กัสมี่ เคาะกับไพฑูรย์ไพฑูรย์สุดเส้นสุดเส้นแล้วหักมาเน่งๆแล้วครับโอ้โห2-2ครับ ว่ากรวิทย์นามวิเศษครับ ทดเวลาของการแข่งขันไปประมาณสัก 2-3 วิของครึ่งแรกครับ
ดูจังหวะตรงนี้นะครับ ไม่มีล้ำหน้าไม่มีล้ำหน้าครับยืนเกาะเส้นหกหลาอยู่แล้วหากเข้ามาตรงนี้เน่งๆโอ้โห เนี่ยครับตัวสำรองที่ส่งลงมาแทนมิรอส วกุโดวิชนะครับไพฑูรย์ ยิงอาจจะผิดนิสัยกองหลังซะหน่อย
<laughs> ยิงเล่นทางใช่ไหม
ใช่ <laughs> คือยิงแบบนี้นี่เอาไปเปิดกับ
ภูวนาถครับ ภูวนาถขยับไปแล้วปวริศปัดโค้งมาโอ้ย ข้ามหรือยัง ผู้ช่วยตีธงข้ามไปแล้วครับเป็นประตูครับเป็นประตู 3-2 ของแอร์ฟอร์ซครับ ผู้ช่วยตีธงว่าบอลข้ามเส้นไปแล้วครับ นาที50
แล้ว น้องๆมาถึงก็ไล่ออกไปเลยครับไปเล่นใหม่ครับ ฟึบ โอ้ ตอนดูจากตรงนี้ ก็
โอ้ผมว่าเข้านะ
ต้องเข้าแล้วครับ
ผมว่าเข้านะ
เข้านะ
คือเข้ามานิด
เข้าไปแล้วนะครับต้องดูมุมขนานนะครับ ฟึบ ตรงนี้น่าจะเข้าน่าจะเข้า
เนี่ยใช่ครับเพราะตัวเขาตัวเข้ามาในเขตโทษมากกว่าโยกแล้วฝากทางซ้ายเล่นกับครัวซี่ไม่ล้ำหน้าเลยครับครัวซี่เปิดยัดมาแล้วยิงเรียบร้อย4-2ครับโอ้โห
ใช่ครับ
ภูวนาถแส สงสีครับ
มาจากตรงนี้นะครับไปยืนรอเสาไกลขอดูจาก8เกมวันนี้นัดเดียว4ลูกแล้วครับ จริงๆไม่วันนี้อาจจะยัง
บอกเพื่อนอย่าเพิ่งมาขอแดนซ์ก่อน ไพฑูรย์เปิดโค้งมาได้ยิงครับเอ้า 3-4 แต่ก็ไม่ทันแล้วครับ
เวลาทั้ง2ครึ่งเลยนะครับ โล่งๆคนเดียว แล้วก็เสียงนกหวีดยาวมาแล้วครับกับเกมสุดระทึกเลยครับ7ลูกครับ